ของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย แม้จะมีรายจ่ายเข้ามา คุณสามารถจัดการได้ เรื่องของการงานตอนนี้คุณจะเอาชนะทุกอย่างในกำมือของคุณ โปรเจกต์ที่คุณกำลังทำก็ไปได้สวย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ได้หวานกันมากมาย จะเป็นแนวเรื่อยๆ นิ่งๆ ส่วนคนโสดตอนนี้ความรักของคุณ วนเวียนมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่ตกลงปลงใจกับใครเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้หัวกระไดไม่แห้งเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่มีเรื่องที่มีคนมาจีบ แต่มีเรื่องรายจ่ายของคุณมารอเต็มไปหมด เรื่องของการงานตอนนี้เป้าหมายของคุณมีไว้พุ่งชน หากคุณมีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ สักวันหนึ่งความสำเร็จจะมาถึงอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักผ่านมาเจออะไรด้วยกันมากมายส่วนคนโสดตอนนี้หากมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้ขอให้คุณเปิดใจรับไว้ไม่เสียหลาย สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน ถ้าการเงินช่วงนี้มีใครหยิบยื่นงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณ ขอให้คุณรีบรับไว้ได้เลย เพราะนั้นคือโอกาสที่คุณจะได้เงินมาสร้างรายได้มหาศาล เรื่องของการงานตอนนี้ความสุขกายสบายใจอะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้ และไม่คิดว่าจะได้อยู่เฉยๆคุณก็จะได้สิ่งนั้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าจะเข้าใจกันในทุกๆเรื่อง แต่คุณและคนรักก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกันเสมอ ส่วนคนโสดตอนนี้พรหมลิขิตทำงานแล้ว เพราะคุณกำลังจะได้เจอคนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คุณยังคงหาเงินเข้ากระเป๋าได้ต่อเนื่อง ทำให้มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องจับจ่ายได้คล่องมือ เรื่องของการงานดวงการงานของคุณตอนนี้การเดินทางของคุณเรื่องของการงานไปได้สวย คุณอาจจะเจอโครงสร้างต่างๆในองค์กร แต่คุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องในความสัมพันธ์ของคุณ แต่ตอนนี้คุณยังไม่รู้ตัวก็เท่านั้น ส่วนคนโสดการเดินทางของคุณไปไหนมาไหนต้องระวังหน่อย เพราะช่วงนี้จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักและดีต่อใจคุณมากๆ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินเป็นช่วงที่คิดอะไรตอนนี้ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สมใจปรารถนาทุกอย่าง เรื่องของการงานจะทำอะไรในตอนนี้ คุณได้พยายามหรือยัง ถ้าคุณพยายามมานานแล้วจังหวะนี้ทุกอย่างจะสัมฤทธิ์ผลให้ผลตอบแทนคุณดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักการเดินทางชีวิตของคุณทั้งสองคนไปได้สวยๆ สบายชิลๆ ส่วนคนโสดโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์มากๆ ตอนนี้สามารถดึงดูดใจใครหลายๆคน เข้ามาทำความรู้จักและทักทายคุณและกลายเป็นความรักในที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินสามารถจัดการได้ทุกอย่างตอนนี้รายรับรายจ่ายลงตัวพอดี มีการวางแผนการใช้จ่ายในการเงินเป็นระยะระยะและเป็นระบบมากขึ้น เรื่องของการงานตอนนี้คุณยังต้องสู้และแบกรับภาระหนักๆหลายอย่างอีกสักพักทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแทบจะเหมือนเป็นคนเดียวกันไปแล้ว ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน ทำอะไรก็ทำด้วยกัน ส่วนคนโสดมีคนแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จักและทักทาย อยากรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ควรบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดี ตอนนี้การเงินเข้ามาเยอะรายได้ของคุณมีมากมาย เรื่องของการงานตอนนี้คุณจะต้องตั้งใจและมุ่งมานะในการทำงานให้มากๆ ถึงจะประสบความสำเร็จตามที่คุณวางแผนเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว แต่คุณกลับไม่เหงา เพราะมีคนเข้ามาคอยดูแลหัวใจและให้ความอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอมิตรภาพดีๆ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ